สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้อยู่ในการ RedRide กันอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ผมก็จะมาอัปเดตข่าวสารในวงการรถยนต์ ให้ท่านผู้ชมได้ฟังนะครับ หลังจากห่างหายไปนาน เป็นเดือนเลยนะครับ ก็วันนี้สิ่งที่เราจะมาอัปเดตก็คือ Suzuki Swift Sport Hybrid นะครับ ก็หลายๆคนคงคิดว่า เอ๊ะ ทำไฮบริดอีกแล้วอะไรเงี้ยนะครับ จะแรงไหมนะครับ ก็เดี๋ยวเราไปดูสเปคกันเลยนะครับ โดยที่สเปคของตัวนี้เนี่ยมันเปิดตัวไปแล้วในฝั่งของทางยุโรปนะครับ ที่อื่นเนี่ยน่าจะยังนะครับ ในอเมริกากับญี่ปุ่นน่าจะยังนะครับ โดยที่ไฟหน้าเนี่ยก็จะเป็น แอล อี ดี มาแล้วนะครับ ไฟหน้าของตัวรถก็ ให้เป็น แอล อี ดี มาแล้ว แล้วก็เรื่องระบบความปลอดภัย ของตัวรถเนี่ยเพิ่มมาให้แบบจัดเต็มแล้ว แบบยุโรปเขา strict มาก็ต้องใส่เข้าไปครบหมดแล้วนะครับ Adaptive Cruise Control แล้วก็เรื่องระยะห่าง เรื่องการจดจำป้าย เรื่อง ระบบเตือนอะไรต่างๆเนี่ยมีมาให้ครบแล้วนะครับในตัวใหม่นะครับ ส่วนน้ำหนักเนี่ยเพิ่มขึ้นจากตัวก่อนเนี่ยสิบห้ากิโล เพราะว่ามีระบบไฮบริดมันก็จะมีเรื่องของ เอ่อชุดระบบไฟเข้าไปใหม่ใช่ไหมพวกฐานพวกอะไรต่างๆ น้ำหนักมันก็เพิ่มขึ้นมาสิบห้ากิโล แต่ว่าเห็นเขาบอกว่าขับดีกว่าตัวเก่านะครับ โดยขุมพลังของมันก็ยังเป็นเครื่องยนต์ หนึ่งจุดสี่ ลิตรนะครับ สี่สูบเหมือนเดิม แล้วก็มีเทอร์โบนะครับ ที่เพิ่มเข้ามาก็จะเป็นมอเตอร์ไฟฟ้าที่มีไดสตาร์ทในตัวนะครับ ระบบไฟฟ้าก็ สี่สิบแปด โวลต์นะครับ กำลังสูงสุดที่รถทำได้เนี่ยก็คือ หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด แรงม้า ลดลงจากตัวก่อนเนี่ย สิบ แรงม้านะครับ แต่แรงบิดเนี่ยเพิ่มขึ้น ห้า นิวตันนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น สองร้อยสามสิบห้า นิวตัน เมตรนะครับ ก็สำหรับความคิดผมก็แรงม้าลดไปสิบตัวก็ ก็เยอะอยู่ โดยที่ ศูนย์ถึงร้อยเนี่ยนะครับ ก็ทำได้ภายใน เก้าจุดหนึ่ง วิ แต่ช้ากว่าตัวเก่าเนี่ย หนึ่ง วิ โอ้ อันนี้เยอะละ หนึ่ง วินี่เห็นผลละนะครับ ความเร็วสูงสุดก็เท่าเดิมครับ สองร้อยสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ โดยที่ตัวนี้เนี่ยจุดเด่นของมันก็มาเพิ่มเรื่องการปล่อย ซี โอ ทู เนี่ยให้น้อยลงนะครับ แล้วก็ เอ่ออัตราการสิ้นเปลืองดีขึ้นนะครับ จาก สิบเก้าจุดเก้าแปด เป็น ยี่สิบจุดสองเก้า กิโลเมตรต่อลิตรนะครับ โดยที่ระบบความปลอดภัยอะไรต่างๆ ใส่มาให้เต็มแล้วอย่างที่ผมพูดไปนะครับ แล้วก็เรื่องการขับขี่เห็นเขาบอกว่าการเลี้ยวอะไรก็ ดีขึ้นนะครับ จากสำนักข่าวต่างประเทศนะครับ แต่ผมก็ยังไม่รู้ว่าจริงหรือเปล่า บ้านเราก็ไม่น่าได้ขายอีกนะครับ ก็ไม่น่าเอามาขายอีก ผมก็ฝากไว้ได้แค่นี้นะครับ สำหรับใครที่ ชอบก็อย่าลืม กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับ รายการของเรานะครับ เราก็จะพยายามทำวิดีโอออกมาเรื่อยๆนะครับ ช่วงนี้ก็อยู่บ้านกันด้วยนะครับ โควิด สิบเก้า เป็นสิ่งที่อันตรายนะครับ ก็มันมองไม่เห็นนะครับ ก็อยู่บ้านกันนะครับ ใครชอบก็อย่าลืมแชร์ไปให้เพื่อนๆดูนะครับ ว่ามีรถดีๆบนโลกนี้อยู่ แต่ว่าบ้านเราไม่น่าได้ขายนะครับ วันนี้รายการ RedRide ก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ